วันที่ 31 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศูนย์พัฒนาราษฎร บนพื้นที่สูงจังหวัดลำพูน ตำบลนาทราย อำเภอลี้ นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดงาน สืบสานตำนานวิถีชนเผ่าปากะยอ ประจำปี พ.ศ. 2566 โดยมี นายวิวัฒน์ จันโอภาส นายอำเภอลี้ และนายวิบูลย์ ภูริชยัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การเสวนาในหัวข้อ การอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมชนเผ่าปากะยอ การแข่งขันทำอาหารปากะยอ ข้าวเบือเจ การแสดงซุ้มสาธิตพิธีมัดมือ ปีใหม่ปากะยอ สาธิตขนมงานแต่ง ข้าวตำงาทอผ้าที่เอว ตีเหล็ก ทำเครื่องเงิน จักสาน และภาษาปากะยอ การประกวดนิทรรศการวิถีชนเผ่าปากะยอ การละเนปากะยอ และการประกวดธิดาปากะยอ มีระยะเวลาในการจัดกิจกรรม 2 วัน วันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2566 ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประธานในพิธีกล่าวว่า จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม และมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่มีความน่าสนใจเช่นเดียวกับชนเผ่าปากะยอ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำพูน กิจกรรมในครั้งนี้นับว่าเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่าปากะยอให้คงอยู่ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าปากะยอในจังหวัดลำพูน รวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าปากะยอให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกด้วย ธนิสา รายงาน